ขสิทธิ์เพลงเป็นข้อมูลที่ทาง AI หรือทางเฟซเขาแจ้งมาว่าการที่เราจะลงคลิปหรือลงใช้เพลง ในการ นะครับเขาเน้นให้ใช้เพลงต้นฉบับนะครับฉะนั้นโดยรวมแล้วก็คือเราต้องตรวจสอบก่อนที่เราจะลงคลิปว่าเพลงที่เราเอามาประกอบในการทำคลิปเนี่ยปลอดภัยหรือยัง นะครับเขาเน้นให้ใช้เพลงต้นฉบับนะครับฉะนั้นโดยรวมแล้วก็คือเราต้องตรวจสอบก่อนที่เราจะลงคลิปว่าเพลงที่เราเอามาประกอบในการทำคลิปเนี่ยปลอดภัยหรือยังเพื่อนๆเข้ามาทักทายเหมือนเดิมตอนแรกผมก็สงสัยทำไมโปรไฟล์ผมเงียบ นะครับเขาเน้นให้ใช้เพลงต้นฉบับนะครับฉะนั้นโดยรวมแล้วก็คือเราต้องตรวจสอบก่อนที่เราจะลงคลิปว่าเพลงที่เราเอามาประกอบในการทำคลิปเนี่ยปลอดภัยหรือยังนะครับก็ไปลบไปดำเนินการตามที่เขาแจ้งนะครับผมก็ ดำเนินการเรียบร้อยแล้วเขาก็เปิดการมองเห็นให้เหมือนเดิมอันนี้ก็เลยนำ ความรู้เพลงมาประกอบด้วยเลยประมาณนี้นะครับซึ่งก็เป็นข่าวดีเนาะที่เขาแนะนำเรามาครับ ผมก็ตัดสินใจลบไปเลยครับ ลบไปเลยนี่คือประเด็นที่ นะครับก็ไปลบไปดำเนินการตามที่เขาแจ้งนะครับผมก็ ดำเนินการเรียบร้อยแล้วเขาก็เปิดการมองเห็นให้เหมือนเดิมอันนี้ก็เลยนำ ความรู้ลบไปเลยครับเพราะว่าหากเราไม่ตอบนะครับหน้าจอหน้าโปรไฟล์ของเราก็จะเงียบเลยครับเหมือนกับถูกปิดกั้นเนาะก็ถือว่าเรามีความผิดนั่นเองนะอาจจะ Facebook นะครับเขาก็แจ้งมาบอกว่า ผมลงคลิปไปแล้ว คลิปที่ลงเนี่ยเป็นเพลงมีลิขสิทธิ์ <laughs> เป็นเพลงมีลิขสิทธิ์ได้แต่บางประเทศมันจะใช้ไม่ได้ให้คุณพิจารณาคุณจะเอายังไง แต่ผมขี้เกียจมีปัญหาผมก็ลบทิ้งไปเพราะฉะนั้นก็ดูที่เจตนาว่าเรามีเจตนาที่ทำละเมิดซ้ำๆแต่บางคนอาจจะใช้ไม่ได้เนาะท่านต้องดูด้วยนะตอนที่ผม เอาเพราะฉะนั้นมันจะมีลิขสิทธิ์ในบางประเทศนะครับซึ่งให้เราพิจารณาว่าคุณจะตัดสินใจยังไง คุณจะยอมรับหรือดำเนินการหรือจะอุดลบไปเลยครับเพราะว่าหากเราไม่ตอบนะครับหน้าจอหน้าโปรไฟล์ของเราก็จะเงียบเลยครับเหมือนกับถูกปิดกั้นเนาะก็ถือว่าเรามีความผิดนั่นเองนะอาจจะนะครับหรือดาวน์โหลดเนื้อหาเพลงเนี่ย มาจากเช่นการมาจากไอ เพจของไอทูนนะครับ หรือต้องเป็นลักษณะของการก่อนที่จะลง อย่า เป็นเหมือนผมนะครับที่ใช้เพลงมีลิขสิทธิ์บางประเทศมาทำให้มีปัญหาเรื่องของการปิดกั้นการมองเห็นแล้วก็เพื่อนๆเข้ามาทักทายเหมือนเดิมตอนแรกผมก็สงสัยทำไมโปรไฟล์ผมเงียบ ระมัดระวังนะครับอย่างผมก็เป็นครั้งแรกนะที่ไอใช้เพลงลิขสิทธิ์จริงๆมันไม่ได้ผิดเต็มร้อยนะครับเขาก็บอกว่ามันเป็นเพลงที่มีลิขสิทธิ์ในบางประเทศ ซึ่งบางประเทศมันก็ใช้ผมมองในเชิงบวกนะเป็นสิ่งที่เราก็ได้เรียนรู้ครับเราก็จะได้ ป้องกันแล้วก็ตรวจสอบให้ดีในครั้งต่อไปไม่ให้เกิดขึ้น ซึ่งพอผม ลบคลิปดังกล่าวที่เป็นคลิปที่มันมีการละเมิดลิขสิทธิ์เพลงตรงนี้ นะหน้าจอหรือโปรไฟล์ของผมที่ผมใช้ก็มาปกติครับก็ Facebook นะครับเขาก็แจ้งมาบอกว่า ผมลงคลิปไปแล้ว คลิปที่ลงอ่ะเป็นเพลงมีลิขสิทธิ์ <laughs> เป็นเพลงมีลิขสิทธิ์ ครับสวัสดีครับสวัสดียามดึกครับ วันนี้ก็มาทักทายกับทุกท่านนะครับพอดีเดินทางไม่ได้แต่บางประเทศมันจะใช้ไม่ได้ให้คุณพิจารณาคุณจะเอายังไง แต่ผมขี้เกียจมีปัญหาผมก็ลบทิ้งไปเพราะฉะนั้นก็ดูที่เจตนาว่าเรามีเจตนาที่ทำละเมิดซ้ำๆแต่บางคนอาจจะใช้ไม่ได้เนาะท่านต้องดูด้วยนะตอนที่ผม เอาผมมองในเชิงบวกนะเป็นสิ่งที่เราก็ได้เรียนรู้ครับเราก็จะได้ ป้องกันแล้วก็ตรวจสอบให้ดีในครั้งต่อไปไม่ให้เกิดขึ้น ซึ่งพอผมเพลงต้นฉบับเข้ามามันก็เขียนต้นฉบับเลยแต่พอเราเอามาใช้ปุ๊บเราอาจจะไม่สามารถใช้ได้ตรงนี้เนาะอาจจะเป็นการใช้เฉพาะบางคนเพราะฉะนั้นต้องดูผ่านแล้วแต่ผมก็ยังติดเรื่องลิขสิทธิ์เพลงบางส่วนอยู่ซึ่งอาจจะตรวจสอบไม่ถี่ถ้วนนะครับก็ทาง AI และทางเฟซเขาก็แจ้งมาเมื่อเช้าก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับนี่ดีนะครับต้องดูให้ดีนะครับพอลงได้ไม่นานนะครับ ทางเฟซก็แจ้งมาว่าเพลงของผมนะมันมีลิขสิทธิ์ว่าคุณจะพิจารณาอย่างเงียบครับไม่มีอะไรเลยเงียบเงียบมาก นะตอนเย็นถึงมารู้ว่าอ้าวเราติดลิขสิทธิ์เข้าไปตรวจตรงที่ กล่องข้อความนะครับแล้วก็มีการละเมิดตรงนั้นอีกก่อนที่จะลง อย่า เป็นเหมือนผมนะครับที่ใช้เพลงมีลิขสิทธิ์บางประเทศมาทำให้มีปัญหาเรื่องของการปิดกั้นการมองเห็นแล้วก็สิทธิ์และก็ไม่ติดลิขสิทธิ์บางประเทศแค่นั้นเอง จากเพลงที่ผมใช้เมื่อเช้านะครับเมื่อเช้า เอาเป็นคลิปสั้นนะครับก็เป็นการเต้นออกกำลังพอดีดึงเอา หากเราไม่แก้ไขนะครับมันก็อาจจะทำให้ คลิปของเราหรือการเผยแพร่ของเราน้อยลงนะครับตรงนี้ถ้าทางที่ดีก็ควรทำให้ปลอดภัยครับนะครับก็ไปลบไปดำเนินการตามที่เขาแจ้ง นะครับผมก็ ดำเนินการเรียบร้อยแล้วเขาก็เปิดการมองเห็นให้เหมือนเดิมอันนี้ก็เลยนำ ความรู้ซึ่งผมก็พยายามดูแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังติดการมีลิขสิทธิ์เพราะว่าบางครั้งเพลงบางเพลงเนี่ยบางคนอาจจะใช้ได้นะครับ มีการเอาเพลงที่มีลิขสิทธิ์มาใช้แม้ว่ามันจะไม่ผิดลิขสิทธิ์เต็ม 100% แต่มันจะมีอนุญาตให้เป็นเพลงที่ <coughs> มีก็เราใช้เสียงเองหรือบันทึกเองนะครับเป็นเช่นการ คอนเสิร์ตใช้เพลงที่เป็นเพลงเสียงเพลงจากต้นฉบับ นะฮะเราก็จะไม่มีปัญหานะครับวันนี้ก็คงนำเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์เพลงระมัดระวังนะครับอย่างผมก็เป็นครั้งแรกนะที่ไอใช้เพลงลิขสิทธิ์จริงๆมันไม่ได้ผิดเต็มร้อยนะครับเขาก็บอกว่ามันเป็นเพลงที่มีลิขสิทธิ์ในบางประเทศ ซึ่งบางประเทศมันก็ใช้ประชุมเพิ่งมาถึงบ้านนะครับก็ <laughs> ไม่ได้ทำคลิปยาวเลยนะครับ ก็เลยต้องมาส่งการบ้านนิดนึง วันนี้โชคดีนะครับ วันนี้โชคดี นะครับ ทางสิทธิ์และก็ไม่ติดลิขสิทธิ์บางประเทศแค่นั้นเอง จากเพลงที่ผมใช้เมื่อเช้านะครับ เมื่อเช้า เอาเป็นคลิปสั้นนะครับ ก็เป็นการเต้นออกกำลังพอดีดึงออกลิขสิทธิ์เพลง เป็นข้อมูลที่ทาง AI หรือทางเฟซเขาแจ้งมาว่าการที่เราจะลงคลิปหรือลงใช้เพลง ในการบ่อยๆอย่างนี้ก็อันตรายนะครับ ฉะนั้นก็เป็นประสบการณ์เนาะเป็นประสบการณ์นะครับที่ซึ่งผมก็พยายามดูแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังติดการมีลิขสิทธิ์เพราะว่าบางครั้งเพลงบางเพลงเนี่ยบางคนอาจจะใช้ได้นะครับ ซึ่งผมก็พยายามดูแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังติดการมีลิขสิทธิ์เพราะว่าบางครั้งเพลงบางเพลงเนี่ยบางคนอาจจะใช้ได้นะครับ ซื้อลิขสิทธิ์ถึงจะใช้เพลงที่ติดลิขสิทธิ์นี้ได้ อันนี้คือจะทำให้เราไม่ละเมิดนะครับ อันที่สองก็คือต้องเป็นเพลงที่มีลักษณะก่อนที่จะลง อย่า เป็นเหมือนผมนะครับที่ใช้เพลงมีลิขสิทธิ์บางประเทศมาทำให้มีปัญหาเรื่องของการปิดกั้นการมองเห็น แล้วก็เพราะฉะนั้นมันจะมีลิขสิทธิ์ในบางประเทศนะครับ ซึ่งให้เราพิจารณาว่าคุณจะตัดสินใจยังไง คุณจะยอมรับหรือดำเนินการหรือจะอุดบ่อยๆอย่างนี้ก็อันตรายนะครับ ฉะนั้นก็เป็นประสบการณ์เนาะเป็นประสบการณ์นะครับที่สร้างรายได้นะครับ ก็ต้อง ระมัดระวังนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ควรใช้เพลงเลยคนที่ยังไม่ผ่านการสร้างรายได้จากโฆษณาสตรีมหรือเรลนะครับ อย่างผม นะครับเขาเน้นให้ใช้เพลงต้นฉบับนะครับ ฉะนั้นโดยรวมแล้วก็คือเราต้องตรวจสอบก่อนที่เราจะลงคลิปว่าเพลงที่เราเอามาประกอบในการทำคลิปเนี่ยปลอดภัยหรือยังประกอบในการทำคลิปของเรา นะครับ ก็เป็น ความรู้ในวันนี้ <laughs> ซึ่งผม ก็ได้ดำเนินการตามที่เขาแจ้งมาเรียบร้อย ซึ่งผมก็พยายามดูแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังติดการมีลิขสิทธิ์เพราะว่าบางครั้งเพลงบางเพลงเนี่ยบางคนอาจจะใช้ได้นะครับ ใช้เพลงมีลิขสิทธิ์เนี่ยมาสร้างรายได้ ไม่มีเจตนาเป็นไม่มีเจตนา สุดท้ายก็คือ ต้องแก้ไขหรือต้องหาเพลงต้นฉบับมาใช้ทอนหรือจะลบคลิปนั้นเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ผมก็เลยฝากกับทุกท่านเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ เราใช้เสียงเองหรือบันทึกเองนะครับ เป็นเช่นการ คอนเสิร์ตนะครับ เกร็ดเล็กๆน้อยๆเป็นความรู้ในการใช้เพลงไม่ให้ติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็พยายามหลีกเลี่ยงเนาะเพลงที่มีลิขสิทธิ์มาใช้ประกอบคลิป เพราะฉะนั้นมันจะมีลิขสิทธิ์ในบางประเทศนะครับ ซึ่งให้เราพิจารณาว่าคุณจะตัดสินใจยังไง คุณจะยอมรับหรือดำเนินการหรือจะอุดเฟซบุ๊กนะครับเขาก็แจ้งมาบอกว่า ผมลงคลิปไปแล้ว คลิปที่ลงอ่ะเป็นเพลงมีลิขสิทธิ์ <laughs> เป็นเพลงมีลิขสิทธิ์มีการเอาเพลงที่มีลิขสิทธิ์มาใช้แม้ว่ามันจะไม่ผิดลิขสิทธิ์เต็ม 100% แต่มันจะมีอนุญาตให้เป็นเพลงที่ <coughs> มีลิขสิทธิ์หลายท่านก่อนที่จะเอาเพลงมาใช้ต้องตรวจสอบให้ดีต้องดูให้ดี นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าอีกอันก็คือไม่มีเจตนานะครับที่จะ นี้ก็คือการทำคลิปเนาะแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ผ่านกันแล้วก็อีกอันคือไม่มีเจตนาละเมิด ซึ่งเขาก็จะดูพฤติกรรมดูลักษณะของเราว่าความผิดที่เราทำเนี่ยมันเป็นความผิดที่มีการละเมิดบ่อยไหมเพราะฉะนั้นก็เงียบครับไม่มีอะไรเลยเงียบ เงียบมาก ตอนเย็นถึงมารู้ว่าอ้าวเราติดลิขสิทธิ์เข้าไปตรวจตรงที่ กล่องข้อความนะครับ แล้วก็มีการละเมิดตรงนั้นสร้างรายได้นะครับ ก็ต้อง ระมัดระวังนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ควรใช้เพลงเลยคนที่ยังไม่ผ่านการสร้างรายได้จากโฆษณาสตรีมหรือเรลนะครับ อย่างผมสิทธิ์และก็ไม่ติดลิขสิทธิ์บางประเทศแค่นั้นเอง จากเพลงที่ผมใช้เมื่อเช้านะครับ เมื่อเช้า เอาเป็นคลิปสั้นนะครับ